คำสอน หลวงพ่อพุธ ฐานิโย นั่งสมาธิแล้วเห็นนิมิต เป็นการคิดฟุ้งซ่านไปเองหรือเปล่า เมื่อนั่งสมาธิแล้ว เห็นพระพุทธรูปก็ดี เห็นภูเขาก็ดี หรือเห็นอะไรอะไรก็ดี อันนี้เมื่อจิตของเราส่งกระแสออกไปข้างนอก ขณะที่จิตสงบ จิตย่อมแสดงมโนภาพต่างๆ ขึ้นมาให้ตัวเองรู้เห็น ซึ่งเป็นธรรมชาติของจิตที่สงบ สว่าง แล้วก็ส่งออกไปข้างนอก จะเป็นอย่างนั้น อันนี้ท่านเรียกว่านิมิตในสมาธิ ทีนี้ในเมื่อนิมิตอย่างนี้เกิดขึ้น ผู้ปฏิบัติควรจะได้กำหนดรู้จิตของตัวเองอยู่เสมอ อย่าไปยึดในสิ่งที่รู้เห็นนั้น ให้มีความรู้สึกเหมือนๆกับตาเรามองเห็น แล้วอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่า สิ่งที่รู้เห็นนั้นเป็นของดีวิเศษ มันเป็นเพียงมโนภาพเท่านั้น มโนภาพที่จะเกิดขึ้นในลักษณะอย่างใด ก็เป็นแต่เพียงอารมณ์ สิ่งรู้ของจิต สิ่งระลึกของจิต เราเพียงแต่กำหนดรู้เฉยอยู่เท่านั้น อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากเราสามารถกำหนดจิตให้หยุดนิ่งอยู่ ไม่เอะใจ ไม่แปลกใจ จิตก็ไม่หวั่นไหว ในเมื่อจิตไม่หวั่นไหว สมาธิมั่นคง ภาพนิมิตนั้น จิตของเรารู้แน่วแน่ หรือเพ่งชัดยิ่งขึ้น จนเกิดเป็นนิมิตติดหูติดตา เราก็ได้อุณคหนิมิต ทีนี้หากว่าภาพนิมิตนั้น มันมีการเปลี่ยนแปลง สลายตัว แล้วก็ตั้งขึ้นมาใหม่ หรือใหญ่โต พองโตแล้วก็เล็กลง หรือล้มตายลงไป เน่าเปื่อยผุพังไป ก็เป็นปฏิภาคนิมิต ถ้าหากว่าเราไม่เอะใจ ไม่หลงในนิมิต เพียงแต่กำหนดรู้อยู่ เราจะได้ความรู้ความเข้าใจ หลักการปฏิบัติ เพราะนิมิตนั้น